สวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงราชดาพรฤกษ์ยินดี ท่านสุภาพบุรุษและท่านผู้อาวุโสที่เคารพรักทุกท่านเคยมีความคิดแวบเข้ามาในหัวบ้างไหมว่าถ้าเพียงแต่มันใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อย บางทีความมั่นใจในตัวเองของคุณอาจจะกลับคืนมาหรือบางทีคุณอาจเคยถูกโฆษณายาอุปกรณ์หรือยาอายุวัฒนะที่อ้างว่าสามารถเพิ่มความยาวได้ในเวลาไม่กี่วัน ชายวัยเดียวกับเราหลายคนแอบลองใช้มันโดยหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็วแต่ไม่ตระหนักถึงความเสี่ยงที่ซุ่มซ่อนอยู่ ท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายดิฉันรู้ว่านี่เป็นหัวข้อที่ไม่ค่อยมีการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแม้แต่ในห้องทำงานของแพทย์ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความอับอายส่วนหนึ่งเป็นเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าแปลกแต่ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยถูกพูดถึงนี่แหละข้อมูลจำนวนมากที่แพร่หลายอยู่จึงเป็นเพียงแค่ความเชื่อผิดๆหรือโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงและไม่มีมูลความจริงเราเห็นโบรชัวร์ในตลาดพ่อค้าเร่ตามหมู่บ้านหรือโฆษณาบนโซเชียลมีเดียที่เสนอขายสมุนไพรพื้นบ้านแท้ๆอุปกรณ์ยืดขนาดจากต่างประเทศหรือวิธีการนวดพิเศษที่อ้างว่าสามารถเพิ่มขนาดใด ในเวลาเพียงเจ็ดวันความรู้สึกของเราปนเปกันไปหมดทั้งคอ ความอยากรู้อยากอยากเห็นความหวังและความกังวลว่ามันปลอดภัยไหม มันได้ผลจริงหรือหรือเป็นแค่การเสียเงินเปล่าและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ดิฉันเคยพบผู้ป่วยจำนวนมากที่ใช้เงินไปหลายหมื่นบาทและกระทั่งทนความเจ็บปวดเพียงเพื่อจะตระหนักว่าผลลัพธ์ไม่ได้สวยงามอย่างที่สัญญาไว้ที่แย่ไปกว่านั้นบางคนกลับมีอาการเจ็บปวดบวมและสมรรถภาพการแข็งตัวลดลง วันนี้ดิฉันจะขอเชิญทุกท่านมามองปัญหานี้จากมุมมองทางการแพทย์เราจะมาเปิดโปงคำกล่าวอ้างที่แพร่หลายกันอยู่แยกแยะว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์จริงๆและสิ่งไหนที่เป็นเพียงกับดักราคาแพงและที่สำคัญที่สุดเราจะมาพูดคุยถึงวิธีการดูแลและเสริมสร้างความเป็นชายอย่างปลอดภัยเป็นธรรมชาติและเหมาะสมกับร่างกายของผู้ชายไทยอยู่กับดิฉันจนจบนะคะเพราะข้อมูลนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยประหยัดเงินของท่าน แต่ยังช่วยรักษาสุขภาพและความสุขในชีวิตคู่ของท่านด้วย ท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายขออนุญาตเล่าเรื่องผู้ป่วยคนหนึ่งที่มาที่คลินิกของดิฉันให้ฟังเขาชื่อคุณสมชายอายุหกสิบสองปีเป็นข้าราชการเกษียณที่อาศัยอยู่ชานเมืองเชียงใหม่หลังจากเอ เกษียณเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านช่วยภรรยาในครัวและทำสวนเป็นครั้งคราววันหนึ่งขณะที่กำลังพักผ่อนและดูโทรศัพท์มือถือเขาเห็นโฆษณาบนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพิ่มขนาดชายสูตรโบราณจากภาคเหนือเห็นผลจริงในสิบสี่วันรูปภาพน่าเชื่อถือพร้อมได้คำรับรองจากชายวัยเดียวกันที่ยิ้มอย่างพึงพอใจคุณสมชายเริ่มคิดว่าบางทีนี่อาจจะเป็นคำตอบแม้ว่าภรรยาของเขาไม่เคยบ่นแต่เขารู้สึกว่าขนาดของเขาเล็กลงเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเขาจึงสั่งซื้อชุดสมบูรณ์ในราคาเกือบ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งประกอบด้วยแคปซูลน้ำมัก นอนและคู่มือนวด สองสัปดาห์แรกเขารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นเพียงอาการบวมชั่วคราวเนื่องจากการระคายเคืองของผิวหนังเดือนต่อมาอาการต่างๆเริ่มปรากฏขึ้นแสบร้อนขณะปัสสาวะผิวหนังแดงและอาการปวดตื้อๆที่โคนอวัยวะเพศเมื่อเขามาที่คลินิกการตรวจร่างกายพบว่ามีการอักเสบของผะ อีวหนังและสัญญาณของการอุดตันเล็กน้อยในหลอดเลือดบริเวณนั้นทั้งหมดนี้เกิดจากสารเคมีรุนแรงในน้ำมันที่เขาใช้ทุกวันประกอบกับเทคนิคการนวดที่รุนแรงเกินไปคุณสมชายตกใจมากเมื่อดิฉันอธิบายว่าผลการยืดขนาดที่เขาเห็นนั้นเป็นเพียงการบวมของเนื้อเยื่อชั่วคราวไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอย่างถาวรและถ้าเขายังทำต่อไปความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่อเส้นประสาทและภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศอาจเพิ่มขึ้น ท่านสุภาพบุรุษเรื่องราวของคุณสมชายไม่ใช่กรณีเดียวในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาดิฉันได้รับผู้ป่วยจำนวนมากที่มีเรื่องราวคล้ายกันตั้งแต่แผลเป็นการติดเชื้อไปจนถึงการสูญเสียสมรรถภาพการแข็งตัวโดยสิ้นเชิงทั้งหมดเริ่มต้นจากความปรารถนาง่ายๆที่จะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในทางกลับกันดิฉันยังเคยรักษาคุณสมศักดิ์อายุ ห้าสิบแปด ปีซึ่งมาด้วยความกังวลคล้ายกันเขาไม่ได้เลือกใช้ยาหรืออุปกรณ์แต่หันมาให้ความสำคัญกับการลดน้ำหนักปรับปะ รุ่งบุคลิกภาพและออกกำลังกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเป็นประจำผลลัพธ์คือ ใน หก เดือนรูปลักษณ์ของเขาดีขึ้นมากการแข็งตัวของอวัยวะเพศแข็งแรงขึ้นและที่สำคัญที่สุดเขารู้สึกมั่นใจในตัวเองอีกครั้งโดยไม่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพจากสองเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับทางเลือกที่เราตัดสินใจบางคนจบลงด้วยความเสียใจในขณะที่บางคนพบทางออกที่ปลอดภัยและมีความสุขดิฉันอยากให้ท่านสุภาพบุรุษถามตัวเองว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ที่จะเสี่ยงสุขภาพเพื่อคำสัญญาหวานหูที่อาจไม่เป็นจริง และขนาดเพียงอย่างเดียวเป็นตัวกำหนดความสุขในชีวิตคู่จริงหรือหรือว่ามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมาก เราจะตอบคำถามเหล่านี้ด้วยกันในส่วนต่อไปของการสนทนา ท่านสุภาพบุรุษก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีการใดๆเราต้องทำความเข้าใจข้อเท็จจริงเกี่ยวกับขนาดอวัยวะเพศตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์เสียก่อนผู้ชายหลายคนรู้สึกว่าขนาดของตนเองไม่เพียงพอทั้งที่เมื่อวัดอย่างถูกต้องแล้วจริงๆแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ปกติขนาดอวัยวะเพศถูกกำหนดโดยปัจจัยหลายอย่างที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีนัยสำคัญได้แก่พันธุกรรมชาติพันธุ์รูปร่างและสภาวะฮอร์โมนตั้งแต่วัยเด็ก จากข้อมูลการศึกษาในกลุ่มชายเอเชียขนาดอวัยวะเพศโดยเฉลี่ยเมื่ออ่อนตัวจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นิ้วและเมื่อแข็งตัวเต็มที่ขนาดเฉลี่ยจะอยู่ในช่วง สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหนึ่ง นิ้วตัวเลขนี้อาจฟังดูเล็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณดูหนังผู้ใหญ่หรือเห็นโฆษณาที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติบ่อยๆแต่โปรดจำไว้ว่าสิ่งที่คุณเห็นในสื่อนั้นเป็นผลมาจากการคัดเลือกอย่างเข้มงวดการจัดแสงและบางครั้งก็มีการปรับแอร์ ตรงภาพด้วยซ้ำมันไม่ได้แสดงถึงสภาพโดยทั่วไปของประชากรนอกจากนี้ยังมีภาวะที่เรียกว่าอวัยวะเพศชายขนาดเล็กผิดปกติอวัยวะเพศเล็กแต่กำเนิดซึ่งคือภาวะที่ความยาวของอวัยวะเพศขณะแข็งตัวน้อยกว่าสามนิ้วซึ่งเป็นกรณีที่พบได้น้อยมากและมักเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนตั้งแต่แรกเกิดซึ่งหมายความว่าหากคุณยังอยู่ในช่วงค่าเฉลี่ยสมรรถภาพทางเพศของคุณก็เป็นปกติและไม่มีอะไรต้องกังวล สิ่งที่มักทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าของตัวเองสั้นไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแต่เป็นปัจจัยอื่นๆเช่นการมีไขมันสะสมรอบโคนอวัยวะเพศมากขึ้นท่าทางที่งุ้มอะหรือแม้กระทั่งปัจจัยทางจิตวิทยาเช่นความรู้สึกด้อยค่าจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในทางการแพทย์มีคำว่าอวัยวะเพศชายฝังอวัยวะเพศจมซึ่งเป็นภาวะที่ขนาดจริงยังคงเท่าเดิม แต่ส่วนหนึ่งถูกปกคลุมด้วยไขมันหรือเนื้อเยื่อผิวหนังโดยรอบการวิจัยจากโรงพยาบาลศิริราชแสดงให้เห็นว่ากา รลดน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมสามารถทำให้อวัยวะเพศดูยาวขึ้น หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร แม้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในก็ตามนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าการรับรู้เรื่องขนาดสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงแค่การปรับปรุงสภาพร่างกายของตนเอง ดังนั้นก่อนที่คุณจะรู้สึกว่าต้องลองทุกวิถีทางโปรดเข้าใจก่อนว่าผู้ชายไทยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์เดียวกันขนาดไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่กำหนดความพึงพอใจของคู่รักคู่รักหลายคู่มีความสุขแม้ว่าขนาดของสามีจะไม่ได้ใหญ่โตเป็นพิเศษเพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือสุขภาพเทคนิคและการสื่อสารนี่คือหลักฐานที่เราต้องยึดมั่นก่อนจะก้าวไปสู่การสนทนาในหัวข้อต่อไป ท่านสุภาพบุรุษและผู้อาวุโสที่เคารพในประเทศไทยตลาดผลิตภัณฑ์เพิ่มขนาดสำหรับชายผู้ใหญ่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดียเพียงแค่พิมพ์คำค้นหาบางคำโฆษณาก็จะปรากฏขึ้นมาทั้งยาสมุนไพรแคปซูลนำเข้าน้ำมันอุปกรณ์ยืดไปจนถึงแพ็กเกจนวดพิเศษสำหรับผู้ชายทั้งหมดถูกนำเสนอด้วยภาษาโฆษณาที่น่าเชื่อถือพร้อมรูปภาพก่อนหลัด และคำรับรองที่ดูน่าเชื่อถือบางรายอ้างว่าเป็นสูตรดั้งเดิมจากป่าลึกทางภาคเหนือหรือภาคอีสานหรือแม้กระทั่งเชื่อมโยงกับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ขายจะใช้บุคคลที่สร้างขึ้นหรือคนดังปลอมเพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์ของตนในทางกลับกันอุปกรณ์ยืดและปั๊มสุญญากาศก็มีขายอย่างเสรีในตลาดออนไลน์พร้อมคำมั่นสัญญาว่าจะเพิ่มความยาวอย่างถาวรในเวลาเพียง สองถึงสี่ สัปดาห์ น่าเสียดายที่ข้อมูลจากสมาคมศัลยแพทย์ยูโรวิทยาแห่งประเทศไทยแสดงให้เห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์เพิ่มขนาดที่จำหน่ายอยู่ไม่มีใบอนุญาตจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการหรือไม่เคยผ่านการทดลองทางคลินิกในบรรดาผู้ป่วยที่มายังคลินิกระบบทางเดินปัสสาวะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พบผลข้างเคียงตั้งแต่การระคายเคืองผิวหนังรอยฟกช้ำหลอดเลือดแตกไปจนถึงสมรรถภาพการแข็งตัวที่ลดลงข้อมูลล่าสุดจากออย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทยยังเปิดเผยว่าจากตัวอย่างผลิตภัณฑ์เพิ่มขนาดจำนวนมากที่ทดสอบพบว่าส่วนใหญ่มีสารเคมีอันตรายเช่นสเตียรอยด์หรือซิลเดนาฟิลในปริมาณสูงซึ่งไม่ได้ระบุไว้บนฉลากบางตัวอย่างถึงกับพบว่ามีโลหะหนักปนเปื้อนซึ่งหมายความว่าความเสี่ยงไม่ได้มีแค่ต่อสมรรถภาพทางเพศของคุณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสุขภาพของไตและตับของคุณด้วย ดังนั้นสิ่งที่ดูปลอดภัยในโฆษณาอาจไม่ปลอดภัยสำหรับร่างกายของเราวิธีการนวดแผนโบราณก็กลายเป็นกระแสเช่นกันโดยเฉพาะในบางพื้นที่การปฏิบัตินี้มักทำโดยนักบำบัดที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมทางการแพทย์ที่เพียงพอแทนที่จะทำให้ใหญ่ขึ้นเทคนิคการนวดที่รุนแรงเกินไปอาจทำลายเนื้อเยื่อที่บอบบางและเส้นประสาทในอวัยวะเพศได้ท่านสุภาพบุรุษปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความเสี่ยงทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังอยู่ที่กลยุทธ์ทางการตลาดที่ใช้ได้โฆษณาเหล่านี้จงใจมุ่งเป้าไปที่ผู้ชายที่รู้สึกไม่มั่นใจโดยใช้วลีเช่นทำให้ภรรยาของคุณยิ้มได้อี กครั้งหรือความเป็นชายของคุณจะกลับมาเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ ด้วยคำสัญญาเช่นนี้ผู้ชายหลายคนจึงละเลยความปลอดภัยเพื่อไล่ตามความหวังแบบทันทีทันใด นี่คือเหตุผลที่เราต้องเข้าใจความเป็นจริงของตลาดผลิตภัณฑ์และวิธีการส่วนใหญ่ที่ขายกันอยู่เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการค้าไม่ใช่ทางออกทางการแพทย์ในส่วนต่อไป เราจะมาวิเอ คราวิธีการเหล่านี้ทีละอย่างเพื่อให้ท่านสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรปลอดภัยและอะไรเป็นเพียงกับดักราคาแพงท่านสุภาพบุรุษตอนนี้เรามาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาทีละเรื่องเกี่ยวกับวิธีการที่มักถูกเสนอกันอยู่ข้างนอก เพื่อให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังคำสัญญาหวานหูเหล่านั้นมีสิ่งที่เรียกว่าปั๊มสุญญากาศในทางการแพทย์อุปกรณ์นี้ถูกใช้ในโรงพยาบาลหรือคลินิกเพื่อช่วยผู้ชายที่มีปัญหาในการแข็งตัว มันทำงานโดยสร้างแรงดันลบ สุญญากาศ รอบอวัยวะเพศทำให้เลือดไหลเข้าไปและเกิดการแข็งตัวแต่โปรดจำไว้ ว่าผลของมันเป็นเพียงชั่วคราวเมื่อถอดอุปกรณ์ออกขนาดก็จะกลับมาเป็นปกติถ้าใช้นานเกินไปหรือบ่อยเกินไปหลอดเลือดอาจแตกทำให้เกิดรอยฟกช้ำหรือแม้กระทั่งอาการเจ็บปวดที่คงอยู่นานหลายวันจากนั้นก็มีน้ำมันทาและแคปซูลสมุนไพรส่วนใหญ่มีส่วนผสมของน้ำมันร้อนส่วนผสมจากพืชหรือสารเคมีที่เพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ผิวหนังสิ่งที่ดูยาวขึ้นนั้นไม่ใช่การเติบโตที่แท้จริงแต่เป็นการบวมชั่วคราวเนื่องจากการระคายเคืองบางชนิดยังแอบผสมสารเคมีรุนแรงเข้าไปซึ่งอาจทำให้ผิวหนังแดงคันหรือแม้กระทั่งเป็นแผลได้หากแผลติดเชื้อการรักษาก็จะยากขึ้นและใช้เวลานานขึ้นหลายคนยังลองใช้อุปกรณ์ยืดมันมีลักษณะคล้ายโครงขนาดเล็กที่ติดเข้ากับอวัยวะเพศเพื่อยืดมันเป็นเวลาหลายชั่วโมงพวกเขาอ้างว่าสิ่งนี้จะกระตุ้นการเติบโตของเนื้อเยื่อใหม่แต่ในความเป็นจริงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มีจำกัดมากและความเสี่ยงก็มีในสำคัญการยืดที่มากเกินไปอา จะทำลายเอ็นยึดทำลายเส้นประสาทและทำให้ส่วนหัวของอวัยวะเพศสูญเสียความรู้สึกดิฉันเคยเห็นผู้ป่วยที่รูปร่างอวัยวะเพศเปลี่ยนไปและมีอาการเจ็บปวดทุกครั้งที่แข็งตัวหลังจากลองใช้อุปกรณ์ประเภทนี้ในบางภูมิภาคมีการนวดพิเศษที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนักบำบัดจะนวดด้วยแรงกดที่กำหนดบางครั้งใช้น้ำมันสูตรผสมปัญหา คือเนื้อเยื่อในอวัยวะเพศนั้นบอบบางมากและเต็มไปด้วยหลอดเลือดแม้แต่แรงกดที่มากเกินไปเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้หลอดเลือดแตกหรือกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดได้หากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นสมรรถภาพการแข็งตัวอาจบกพร่องอย่างถาวรยิ่งไปกว่านั้นหากน้ำมันไม่สะอาดความเสี่ยงของการติดเชื้อที่ผิวหนังและทางเดินปัสสาวะก็จะสูงขึ้นบางคนถึงกับตัดสินใจเลือกการผ่าตัดอย่างสิ้นหวังในทางกายภาพการผ่าตัดสามารถทำให้อวัยวะเพศดูยาวขึ้นได้แต่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั้นแพทย์จะต้องตัดเอ็นยึด ที่โคนอวัยวะเพศออกผลที่ตามมาคือการแข็งตะ หัวจะไม่ตั้งตรงเหมือนเดิม แต่จะเอนลงมาด้านล่างผู้ป่วยหลายคนรายงานว่าความพึงพอใจของพวกเขาลดลงค่าใช้จ่ายก็สูงถึงหลักแสนบาทและผลลัพธ์ก็ไม่รับประกันว่าจะได้ตามที่คาดหวังท่านสุภาพบุรุษก่อนตัดสินใจลองถามตัวเองว่าความยาวที่เพิ่มขึ้นไม่กี่เซนติเมตรนั้นคุ้มค่ากับความเสี่ยงของความเจ็บปวดการสูญเสียสมรรถภาพและความสุขในชีวิตคู่ที่ลดลงหรือไม่ ความเป็นชายที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขแต่มาจากสุขภาพความมั่นใจในตนเองและความสามารถในการทำให้คู่รักของคุณมีความสุขด้วยหัวใจทั้งหมดของคุณท่านสุภาพบุรุษหลังจากที่เราได้พูดคุยกันอย่างยาวนานเกี่ยวกับความเสี่ยงของวิธีการต่างๆที่มีอยู่ทั่วไปแล้วตอนนี้ดิฉันอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมองอีกด้านหนึ่งมีวิธีที่ปลอดภัยกว่าเป็นธรรมชาติกว่าและไม่ต้องใช้ยาหรืออุปกรณ์ราคาแพงแต่กลับถูกมองข้ามบ่อยครั้งวิธีการเหล่านี้อาจไม่ได้รับประกันการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในหนึ่งสัปดาห์แต่มันช่วยรักษาสมรรถภาพและรูปลักษณ์ กักในระยะยาวประการแรกควบคุมน้ำหนักของคุณผู้ชายหลายคนไม่ทราบว่าไขมันบริเวณโคนอวัยวะเพศสามารถทำให้มันดูสั้นกว่าความเป็นจริงได้ขนาดของมันไม่ได้ลดลงจริงๆเพียงแต่ส่วนโคนถูกไขมันบดบังเมื่อคุณลดน้ำหนักไขมันส่วนนั้นก็จะลดลงไปด้วยและส่วนที่เคยซ่อนอยู่ก็จะปรากฏให้เห็นอีกครั้งดิฉันเคยมีผู้ป่วยที่เพ นิยมแค่ลดน้ำหนักประมาณ เจ็ด กิโลกรัมก็ทำให้อวัยวะเพศของเขาดูยาวขึ้น หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆเลยประการที่สองรักษาท่าทางและสุขภาพกระดูกสันหลังของคุณหลังที่ค่อมและกระดูกเชิงกรานที่เอียงสามารถทำให้ตำแหน่งของอวัยวะเพศดูยุบเข้าไปด้านในในทางกลับกันด้วยท่าทางที่ตั้งตรงไหล่เปิดและกระดูกเชิงกรานอยู่ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติรูปลักษณ์โดยรวมก็จะดีขึ้นการออกกำลังกายง่ายๆเช่นการยืดกล้ามเนื้อในตอนเช้าการเดินและการรักษากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงจะช่วยรักษาสุขภาพของท่าทางได้เป๊ะ นออย่างดีนอกเหนือจากท่าทางแล้วสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสร้างความมั่นใจในตนเอง การศึกษาจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าความพึงพอใจทางเพศของคู่รักไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับขนาดเสมอไปการสื่อสารที่อบอุ่นความเอาใจใส่ที่จริงใจและความสบายใจทางอารมณ์มักมีอิทธิพลมากกว่าดิฉันเคยพบกับคุณบุญส่งอายุ หกสิบห้า ปีที่ยอมรับ ว่าขนาดของเขาธรรมดาแต่เขากับภรรยาก็ยังคงมีความสุขมานานหลายสิบปีเคล็ดลับของเขาง่ายๆคือเขารับฟังคู่รักของเขาเสมอรักษาสุขภาพและให้ความสำคัญกับความสุขสบายร่วมกันประการที่สี่ให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งและเทคนิคผู้ชายที่มีขนาดธรรมดาหรือแม้แต่คนที่ค่อนข้างเล็ก ก็ยังสามารถมอบความพึงพอใจได้อย่างไม่น่าเชื่อกุญแจสำคัญคือความแข็งแกร่งที่ดีและความสามารถในการเข้าใจปฏิกิริยาของคู่รักความแข็งแกร่งที่คงที่ช่วยให้คุณอยู่ได้นานขึ้นในขณะที่เทคนิคที่ถูกต้องช่วยสร้างความใกล้ชิดการออกกำลังกายเช่นการขม นิบการหายใจลึกๆและการควบคุมจังหวะระหว่างมีเพศสัมพันธ์นั้นมีประสิทธิภาพมากทั้งหมดนี้สามารถฝึกฝนได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงเพียงแค่มีความตั้งใจและความสม่ำเสมอการออกกำลังกายขมิบสามารถทำได้ทุกเวลาวิธีการง่ายๆคือเกร็งกล้ามเนื้อเหมือนเวลาที่คุณกลั้นปัสสาวะค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีแล้วคลายทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งวันละ สองถึงสาม ครั้งสำหรับการหายใจให้หายใจเข้าลึกๆทางจมูกค้างไว้สองวินาทีแล้วหายใจออกช้าๆทางปากการออกกำลังกายนี้ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นและเพิ่มการควบคุมระหว่างมีเพศสัมพันธ์ดิฉันนึกถึงคุณวิรัตอายุหกสิบเอ็ดปีที่มาที่คลินิกด้วยอาการเหนื่อยง่ายระหว่างมีเพศสัมพันธ์ขนาดของเขาปกติแต่เขารู้สึกว่าไม่สามารถทำให้ภรรยาพอใจได้หลังจากที่ดิฉันแนะนำให้ออกกำลังกายขมิบควบคุมการหายใจและลดการสูบบุหรี่เพียงสี่เดือนความแข็งแกร่งของคุณวิรัตก็ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเขาบอกว่าตอนนี้เขาสามารถอยู่ไอ ได้นานขึ้นสนุกกับช่วงเวลากับภรรยามากขึ้นและรู้สึกมั่นใจในตัวเองกลับคืนมาสุดท้ายนี้เลิกนิสัยเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่เห็นในสื่อภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่รูปภาพบนอินเทอร์เน็ตหรือเรื่องราวในฟอรัมต่างๆมักจะแสดงขนาดที่ใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยและไม่สมจริงหากคุณยังคงเปรียบเทียบความรู้สึกไม่มั่นใจของคุณจะ ยิ่งเพิ่มขึ้นทั้งที่สภาพของคุณน่าจะเป็นปกติอย่างสมบูรณ์โปรดจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่ามันใหญ่แค่ไหนแต่คือคุณใช้มันอย่างไรด้วยความใส่ใจและความรักที่มีต่อคู่รักของคุณนั่นคือเหตุผลที่การรักษาความเป็นชายไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่ยังเป็นเรื่องของหัวใจและจิตใจด้วยท่านสุภาพบุรุษและผู้อาวุโสที่เคารพการรักษาความเป็นชายในวัยสูงอายุไม่ใช่เรื่องของการไล่ตามตัวเลขหรือรูปร่างแต่เป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพความแข็งแกร่งและความเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีท่าทางที่ดีความมั่นใจ ใจในตนเองและเทคนิคที่เหมาะสม คุณสามารถมีความสุขกับชีวิตคู่ที่กลมเกลียวได้โดยไม่ต้องเสี่ยงสุขภาพหรือเสียเงินจำนวนมากลองนึกภาพดูสิว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณยังสามารถกอดคู่รักของคุณด้วยความภาคภูมิใจยิ้มด้วยกันและมีความสุขกับความใกล้ชิดโดยปราศจากความรู้สึกไม่มั่นใจแม้แต่น้อยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณยังสามารถนั่งเคียงข้างคู่รักของคุณหัวเราะด้วยกันและรู้สึกถึงความใกล้ชิดเหมือนวันแรกๆของการแต่งงานท่านสุภาพบุรุษตลอดหลายทศวรรษที่ดิฉันรักษาผู้ป่วยมาดิฉันได้เห็นสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามปัญหาเรื่องขนาดนั้นจริงๆแล้วเกี่ยวค่ะ อ้องกับจิตใจมากกว่าร่างกายผู้ชายหลายคนรู้สึกว่าตัวเองขาดตกบกพร่องเพียงเพราะเปรียบเทียบกับคนอื่นทั้งที่คู่รักของพวกเขาไม่เคยบ่นความไม่มั่นใจนี้สามารถทำลายความสัมพันธ์ได้ในที่สุดไม่ใช่เพราะขนาดของมันเองแต่เป็นเพราะความมั่นใจในตนเองที่ลดลงในชีวิตคู่ความพึงพอใจไม่ได้มาจากเรื่องทางกายภาพเพียงอย่างเอ ดีโยความอบอุ่นความรู้สึกปลอดภัยและการสื่อสารที่ดีต่างหากที่เป็นหลักฐานสำคัญดิฉันมักจะพบกับคู่รักสูงอายุที่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่กลมเกลียวแม้ว่าฝ่ายสามีจะมีสมรรถภาพทางกายที่ลดลงแล้วก็ตามพวกเขายังคงรักษาความใกล้ชิดผ่านการสัมผัสการพูดคุยและการให้เกียรติซึ่งกันและกันในวัฒนธรรมและคำสอนทางศาสนาของเราความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและความรับผิดชอบความเป็นชายไม่ได้เกี่ยวกับความสามารถทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับวิธีที่เราปฏิบัติต่อคู่รักของเราด้วยความเคารพและความรักอย่างเต มะเปี่ยมภรรยาหลายคนชื่นชมสามีที่เอาใจใส่พร้อมรับฟังและพยายามทำให้พวกเธอมีความสุขมากกว่าสามีที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องขนาดของตัวเองท่านสุภาพบุรุษลองถามตัวเองดูว่าครั้งสุดท้ายที่เราตั้งใจฟังจริงๆว่าคู่รักของเราต้องการอะไรคือเมื่อไหร่ เราให้ความใส่ใจและความอบอุ่นเพียงพอแล้วหรือยังหรือเรามัวแต่กังวลกับข้อบกพร่องของตัวเอง โปรดจำไว้ว่าความมั่นใจในตนเองที่ดีจะแผ่ออกมาและทำให้เราดูมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาของคู่รักและสิ่งนั้นไม่เคยขึ้นอยู่กับตัวเลขบนไม้บรรทัดท่านสุภาพบุรุษและผู้อาวุโสที่เคารพหลังจากที่เราได้พูดคุยกันอย่างยาวนานจากมุมมองทางการแพทย์การตลาดและจิตวิทยาแล้วมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องจำไว้วิธีการเพิ่มขนาดส่วนใหญ่ที่ขายกันอย่างเสรีนั้นไม่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์และยังเสี่ยงต่อการทำลายสุขภาพอีกด้วยคำสัญญาว่าจะเห็นผลทันทีมักเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดที่เล่นกับความไม่มั่นใจของผู้ชายโดยเฉพาะในวัย สูงอายุหากขนาดของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ปกติก็ไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ใดๆที่จะต้องเข้าไปแทรกแซงหากคุณมีข้อกังวลใดๆขั้นตอนแรกที่ชาญฉลาดคือการไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะมีเพียงการตรวจจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะสามารถระบุได้ว่ามีปัญหาด้านโครงสร้างหรือการทำงานจริงๆหรือเป็นเพียงเรื่องขอ งการรับรู้และความมั่นใจในตนเองคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่ามันสายเกินไปแม้จะอายุ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีความมีชีวิตชีวาก็ยังสามารถรักษาและปรับปรุงให้ดีขึ้นได้หากเราเลือกวิธีการที่ถูกต้องผู้ป่วยของดิฉันหลายคนได้พิสูจน์และว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่สม่ำเสมอสามารถฟื้นฟูความฟิตและความมั่นใจที่เคยสูญเสียไปได้ความเป็นชายที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ความยาวหรือความใหญ่แต่มาจากสุขภาพความสามารถในการรักษาความปรองดองในชีวิตคู่และความมั่นใจในตนเองอย่างแท้จริงควบคุมอาหารของคุณควบคุมน้ำหนักปรับปรุงท่าทางและสอน ห้างการสื่อสารที่อบอุ่นกับคู่รักของคุณการทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะรักษาสมรรถภาพทางกายของคุณแต่ยังรักษาความสุขร่วมกันด้วยโปรดจำไว้ว่าการรักษาสิ่งที่ดีอยู่แล้วนั้นฉลาดกว่าการเสี่ยงทุกอย่างเพื่อสิ่งที่เราอาจไม่ต้องการด้วยซ้ำท่านสุภาพบุรุษและผู้อาวุโสที่เคารพหากหลังจากฟังการสนทนานี้แล้วท่านรู้สึกสงบไป จะขึ้นและเข้าใจว่าขนาดไม่ใช่ทุกสิ่งโปรดเขียนในช่องความคิดเห็นว่าความมั่นใจในตนเองคือสิ่งสำคัญ ดิฉันอยากรู้ว่าในบรรดาท่านทั้งหลายมีใครบ้างที่กล้ายอมรับร่างกายของตนเองด้วยใจที่เปิดกว้างรักษาสุขภาพให้ดีและรักษาความปรองดองในชีวิตคู่ต่อไปหากท่านเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์หรือวิธีการเพิ่มขนาดใดๆโปรดแบ่งปันเรื่องราวของท่านในความคิดเห็นไม่ต้องอายเพราะจากเรื่องราวของท่านชายคนอื่นๆสามารถเรียนรู้และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเดียวกันได้สำหรับผู้ที่มีคำถามไม่ว่าจะเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชายหรือวิธีการรักษาความมีชีวิตชีวาในวัยสูงอายุเขียนไว้ด้านล่างได้เลยดิฉันจะพยายามตอบตามความรู้ทางการแพทย์และประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยของดิฉันอย่าลืมกดปุ่มไลค์หากวิดีโอนี้มีประโยชน์และกดติดตามช่องนี้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการสนทนาอื่นๆเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชายและผู้สูงอายุเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันต่อไปด้วยภาษาที่เรียบ ง่ายจริงใจและเข้าใจง่ายรักษาสุขภาพให้แข็งแรงมั่นใจในตนเองและเป็นธรรมชาติอยู่เสมอนะคะ